สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ RineFine Channel ตอนนี้อยู่กันในช่วง คุยกันชิวๆนั่นเองนะครับนะ อ่า ก็คุยกันชิวๆสัปดาห์นี้ครับผม มากันในเรื่อง Alice in Borderland ซีซั่นสอง นั่นเองนะครับนะ อ่า ก็ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ RineFine Channel เป็นแรงใจผมด้วยนะครับนะ โอเค Alice in Borderland นะครับ ก็เป็นซีรีส์ ใน Netflix ของฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นนะ เรื่องนี้ แล้วมากันในซีซั่นที่สองแล้วนะครับ ห่างจากซีซั่นแรกประมาณ สอง ปี สาม ปีประมาณนั้นนะครับ ก็ ถือว่าห่างกันนานพอสมควรนะครับ ผมก็บอกก่อนเลยว่าบางตัวละครเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แบบตัวที่มันเคยโผล่มาในภาคแรกแล้วกลับมาภาคสองเนี่ย ไอตัวที่แบบเป็นตัวประกอบหรือตัวอะไรอย่างเงี้ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับพูดตรงจำไม่ได้เลย เออบางตัวแบบโผล่มาเอ้ย มึงใครวะกูจำไม่ได้เหมือนกันนะครับนะอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า อ่ะก็ จุดขายของเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวละครหรอกแต่อยู่ที่การขายเกมนะครับ เกมเอาชีวิตรอดในเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ผมบอกกันเลยว่าในซีซั่นซีซั่นแรกเนี่ยมันมีหลายเกมที่สนุกนะครับ อืมค่อนข้างจะสนุกเลยแหละ แล้วก็ มากันในซีซั่นสองดีกว่านะครับ เกมเนี่ย ผมคิดว่ามันสู้ ซีซั่นแรกไม่ได้ สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อ่าเข้าใจได้นะครับซีซั่นแรกเนี่ยมันจะไปเชิง เชิงแบบเชิงมันจะแอคชั่นเยอะกว่า เยอะกว่าในภาคนี้นะครับ ภาคนี้จะเป็นเน้นแบบ จิตวิทยา เอ่อ เน้นการแบบคุย การพูด การใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับนะ ซึ่ง ถามว่ามันสนุกไหม ก็ ก็มันมีบางเกมที่สนุกใช้ได้ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ เต็มปากเท่าไหร่ว่ามันสนุกเต็มปากนะครับ ผมก็พูดไม่เต็มปากนะครับว่ามันสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับนะ อ่า ก็จะเป็นเกม แรก เอ่อคิง คิงโพดำ เกมนี้ไม่รู้จะเรียกว่าเกมได้หรือเปล่านะครับคิงโพดำ อ่าก็ ก็ ก็ตามตรงมันก็เหมือนไม่ใช่เกมนะคิวคิงโพดำ น่าจะใช่น่าจะคิงโพดำนะ ต่อมาก็ไปที่ อ่าผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับไปที่ ที่ไปแข่งกับ อ่าพี่ชีเปลือยนะครับ คิวมะเออ ไปแข่งกับคิวมะนะครับ อันนี้ก็ เขาก็ทุกเอ่อหลาย ๆ คนเห็น ผมเห็นหลาย ๆ คนให้ความสนใจกับเกมนี้นะ แต่ผมพูดตามตรง เฉยๆนะครับ เฉยๆ หลายหลายหลายๆ moment ผมว่ามันเฉยๆไปหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่มันมันเหมือนมันเดาได้นะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออคือภาคแรกนี่คือเดาไม่ได้นะครับ ว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย ผมค่อนข้างสนุกเลยนะครับ แต่พอในภาคนี้มันดูแบบ มันดูทำไมมันดูเดาง่ายจังวะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็แล้วก็ผ่านไปนะครับ หลายๆเกมนะครับ ก็ โอเคโอเค แล้วก็เกมที่ผมคิดว่ามัน มันแบบ ทำมาทำไมก็ไม่รู้งงแงงนะครับ อย่างเช่น ไอเกมที่ทางฝั่งซีรีส์เขาคิดคิดขึ้นมาเองนะครับ อย่างเกมของ Queen Queen โพแดงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับจำไม่ได้เหมือนกัน ไอเกมวิ่งไล่แปะหลังครับ เกมนั้นอ่ะ ค่อนข้างจะ ทำมาค่อนข้างงงแงงเลยแหละ อืม เกมไล่แปะหลังอะไว้วิ่งไล่จับแปะหลังอะไรเงี้ยครับนะ ไม่ไม่ค่อยโอเคเลยเหมือนซ้ำ เหมือนแบบซ้ำๆไปทางของเจ้าคิวมะด้วยนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นทางของซีรีส์เขาคิดขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้ทำตามในฉบับของมังงะนะครับ ที่เป็นมังงะหรือว่าหนังสือการ์ตูนนะครับ ที่เป็นต้นแบบให้กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็ นั่นแหละฮะ ก็ซีรีส์ก็ ทำเกมออกมาหนึ่งเกมไม่โอเคนะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดเขาจะอยากจะทำภาคต่อไปแล้ว แล้วมันไม่มีเขาไม่ถ้าเกิดอยากจะทำอีกนะครับ เขาไม่มีต้นแบบเป็นมังงะแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาอยากจะทำจริงๆนะ ผมก็คิดว่าคงจะเจ๊งชัยนะครับ ถ้าเกิดเขาจะทำเองนะ อ่า นี่สบประมาทไว้ก่อนเลยนะครับนะ แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะจบแค่ภาคนี้แหละ อืม ไม่น่าจะทำต่อแล้วเลยครับ โอเค ก็แต่ส่วนในเกมที่ผมชอบก็มีนะครับ อย่างเช่นเกม อ่า เกมของแยก แยกอะไรแยกสักอย่างอะไรที่เป็นเกมขังเดี่ยวนะครับ ซึ่งเกมนั้นนะที่พี่หัวขาวก็เล่นคนเดียวอ่ะ อันนั้น ผมชอบนะครับ ชอบแบบเออมันเหลี่ยมดีนะครับเออไอเกมนั้นอ่ะ ผมคิดว่ามันเหลี่ยมดี ผมชอบผมชอบสนุกนะครับ โอเค ก็ ในส่วนของเนื้อเรื่อง เอ่อในตอนต้นถึงตอนจบ ก็ภาพรวมนะครับ จากภาคแรกถึงภาค ตอนตอนจบเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือรวมๆแบบมันมันโอเคนะครับ ตอนจบก็โอเค เป็นเป็นอะไรที่เข้าใจได้แล้วก็ แล้วก็แบบ ไม่ได้ใช้มุกที่ ติ๊งต้องจนเกินไปนะครับ ในการจบ ผมว่ามันจบโอเคเลยนะ แล้วก็มีการทิ้งปมอะไรไว้ให้เราไปคิดกันต่อเองนะครับ ประมาณนั้นคล้ายๆเรื่อง Inception อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้พีคอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับผม สำหรับผมนะ เอ่อ ต่อมาก็ขอพูดถึงตัวละครดีกว่านะครับ ตัวละครตัวละครหลายๆตัวในเรื่องนี้ก็ ทำออกมาได้โอเคนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างโอเค แล้วก็ การคัดเลือกนักแสดงเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะ ดีใช้ได้นะครับ ในเรื่องของ ไม่ว่าเป็นหน้าตาโซ่ทรง อะไรอย่างเงี้ยครับมันคล้ายๆนะครับ คล้ายๆกับในการ์ตูน พอสมควรนะครับ แล้วก็มีการแต่งนงแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องชม ต้องชมทีมเมคอัพเขาเลยครับทำใช้ได้ทำดีโอเค เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของงานภาพแล้วกันนะครับ งานภาพงานเพลงเลยแล้วกัน ก็งานภาพผมชอบนะครับ งานภาพเรื่องนี้ ถือว่าการใช้ Special Effect ที่ ไม่ได้ ไม่ได้ดูขัดหูขัดตาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การใช้ มุมมุมกล้องนะครับที่ค่อนข้างโอเคนะครับ มุมกล้องโดยเฉพาะฉากที่พยายามจะบังตูดพี่คิวมะเนี่ยแหมผมชอบมากเลยนะครับ การแบบแม่แม่เอามือมาบังพอดีเฟรมอะไรอย่างเงี้ยนะใช้ได้ใช้ได้ครับ ตลกดีก็ก็เท่เฟี้ยวดีนะครับ สำหรับมุมกล้องเรื่องนี้นะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Alice in Borderland ผมก็ให้คะแนนกันหน่อยแล้วกันนะครับนะ พูดมาประมาณนี้แล้ว ผมก็ให้คะแนน Alice in Borderland ซีซั่นสอง ผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ด คะแนนเต็มสิบครับผม อ่า ก็ ถือว่าในเป็นเป็นซีรีส์นะครับที่ สนุก ใช้ได้นะครับ คือดูเพลินๆน่ะ มันดูเพลินนะครับเรื่องนี้ แล้วผมก็บอกว่าผมดูในระบบพากย์ไทยนะครับ พากย์ไทยพากย์โอเคนะครับ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่า ขัดหูขัดตาอะไรนะครับ ก็ฟัง ฟังไปด้วยทำดูไปด้วยทำอย่างอื่นไปด้วยก็ ก็โอเคดีนะครับ อืม ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Alice in Borderland นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอ ขอบคุณซะหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ยอดซับก็เดินทางมาถึง สองร้อย สองร้อย คนแล้วนะครับ ก็ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ทั้งคนที่มากดซับแล้วก็คนที่มาดู คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดก็อย่าลืมไปกดซับกันได้นะครับสำหรับ รายการ RineFineCH Channel ของเรานะครับ ถ้าเกิดชอบนะ ก็ผมก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านอีกสักครั้งนะครับ ก็แล้วก็เป็น channel YouTube เล็กๆนะครับ ที่จะเดินกันไปปีละหนึ่งร้อยซับนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับผมต้าลายไฟขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ ไว้เจอกัน บาย